สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ช่างจ่อยพา มารดผัก กวางตุ้งฮ่องเต้นะครับนี่ มารดแปลงผักกวางตุ้งฮ่องเต้ กับผักบุ้งจีนนะครับใส่รวมกันไปเลย แล้วก็อันนี้ ต้นเก๊กฮวยดอกเก๊กฮวย กับ watercress นะครับอยู่ข้างล่างเก๊กฮวย มีต้นสูงนี้นะครับ นี่ก่อนจะไปทำงานนะครับ หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่ง2ต้น ผักชีกำลังงอก กำลังเป็นใบ กำลังมีใบจริงนะครับ ชีนะครับ นี่นะ รดเอาก่อนครับยังปลูกน้อยอยู่ อันนี้ก็สะระแหน่ สะระแหน่เพิ่งปลูกใหม่ ผักชีก็หว่านไว้ข้างๆนี่แหละไม่รู้จะงอกหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีถั่วฝักยาว กำลังเลื้อย มีพริกกำลังออกดอก watercress เขียวของเรา เคสเขียวของเรา สะระแหน่กับ ต้น ขึ้นช่าย เคสเขียว ใต้ต้นทุเรียน โอเคครับมีแค่นี้นะครับ ไว้อัปเดตให้ดูใหม่นะครับ